เปิดเปิงอยู่แต่ว่าฮันนี่อู้อ่ะนี่ไม่ใช่ว่าจะมาถ่ายมาอย่างนี้ไม่ใช่นะถามบอกคือคุณออกไปอ่ะออกไปคนเดียวอ่ะยังไปกาดแรงไปกาดอย่างเนืองอย่าเขาอู้ไปได้
อืม
แล้วอย่างใดอย่างหนึ่งเหรอลุงชายมาเพชรกำไปถอดไปถอดเตี้ยไปต้องถอดเตี้ยมันอยู่เพื่อแสงมันจะเข้ามาบอกว่าอีลุงชายขอมาเพชรหน่อยขอมาเซ็นนี่กำได้หรอยิงไปเซ็นเนอะ
เออว่า
แล้วยิงจะติดคอกนะ
มีฮะ
ไอ้อู้ไปได้นะไปเซ็นไปเลยประเดี๋ยวนี้ตัวดังแล้วมีชื่อเสียงแล้วโด่งดังแล้วในโลกโซเชียลเข้าใจก่อนเวลาอู้เนี่ยแล้วถึงเวลามาลุงชายมาเซ็นนี่ขอเซ็นนี่เซ็นนั่นเนี่ยคุณจะติดติดคอกนะเปิ้นจะชูเอาไปเซ็นไปเลยนะจะไปเซ็นเหรอ
อืม นั่น อืม
คุณจะเซ็นเหรอกะ
อืม
แต่กี้ไปเหรอ
ก็ไปเส้นแห่ใครที่ไหนมันมี
มาได้เซ็นได้ยะ
มันมีใครมาขอเส้นสักอย่าง
อ่ะยังบัดเดี๋ยวนี้ยังมามีได้ยะเออเขากลัวมาได้นะไปใส่แสงมันกำลังจะเข้ามาเนี่ยอาจจะพอ
นี่ มันมาหาร
เออบ่ต้องนี้เตื้อ
อืมแล้วปิดอี
เออถ้าปีที่แฟนบัดใจถามถ้าแต่คิงอย่าไปจุผมนะถ้าคิงจุผมเนี่ยคุณเนอะถามแต่แต่อุ้ยแต่ได้เซ็นมาหรือยัง
เนี่ยแควน อื ม มาได้เซ็น
มีคนขอพ่องอบ่
มามีมามี
บ่มีอ่ะ
มามีครับ
เออเออเออเสียงดังกับเพื่อนไม่รู้
แล้วอู้อย่างใด แล้วอู้ก้อยคิงก็บอกฮะเอาดังดัง
อ่า อ่า
แล้วว่าเสียงดังคิงก็ว่าดังลงไป
อ่าเอาปอก่อน
ยิ่งเอาได้กับหาชีวิตหาเนี่ย
นะปอเมาแล้วเนาะประเดี๋ยวนี้เนาะ
มาเมา
เมาอ่ะ
แล้วเมาเนี่ยปีแล้วปะ
อ่าแล้วเมาหรือยังฮะถามแต่แต่เออ
มาเมา ก็
ถอดถอดถอดเลยอยู่บ้านไม่ต้องใส่ถ้าเอาไปกลางไปกงไปกาดไปซื้อกับข้าวถึงถึงจะนี่แล้วเรื่องลายเซ็นถ้ามีคนขอจะไปเซ็นเด็ดขาด
มาว่าเซ็นมา
เซ็นหรือยังที่ออกไปกาดนี่
ก็อู้บาทเดียวเนี่ยว่ามาได้เซ็น
อ๋อยังอย่ะบะมีใครขอด้วยกะ
มามีใครขอ
มีแล้วกะ
มามี
เออบะมี
มามีก็คนถามโอ้
ถามไปยังอ่ะ
บาทเดียวนี้
บะขอมันมีใครขอแล้วเซ็นสักคนกะ
มามีมา
อู้ไปเลยมันต้องมีบ้างนะ
ก็มันมามีไปไปถาม
ฮะ ฮะมันมีใครขอเลยลายเซ็น
เออมามี
เซ็นไปเลยเด้อ
โอ้
บัดใจถ้าเซ็นไปเลยมันบัดได้แน่เข้าใจก็
อืม อืม
หรือว่าเซ็นไปแล้วฮะ
ที่งูมาหูเรื่องอ่ะ
เออยังอย่ะยังอย่ะ
ยัง
เอออังกะขอค่อยๆอู้อังกะลุงลุงก็ปะโเอะอะใส่ผมขนาดเป็นดาราแล้วเขาต้องใจเย็น
เออมาเจดารา
เป็นคนดังแล้วคนต้องใจเย็นบัดใจ
ผมมาเจดารา
เนี่ย
อืม
บอกลุงเตือนลุงเนี่ยเวลาไปกาดก็ใส่แว่นไปเหี่ยกรรมบัลลังไปลักเซนเห็นละกา เอาแต่แต่อูแต่แต่อ๋อเซ็นหรือยัง
อู้กี่รอบ
บัดใจผมก็เอา
ไอ้เสมถามผมกี่รอบ
เออ
เซ็นกี่รอบ
บัดใจ
ก็ผมว่าผมมาได้เซ็น
ถ้าได้เซ็นผมก็สบายใจกะ
เออมาได้เซ็น
เออเพราะว่าผมกลัว เกิดไปเซ็นท่านเซ็นนี่เซ็นไปเลยบัดได้แน่
อืม อืม
บัดเดี๋ยวตัวเป็นคนดังแล้วโอ้ขอมาเซ็นให้ป้าขอมาเซ็นให้น้องกำได้ก่อเจ้าอย่าตายเด้อตัวจะอินเด้อลุงชัยเนอะไม่ใช่มักเล่นเนอะผมไม่ใช่คู่เล่นลุงชัยเนอะ
เออ ก็บอกว่ามาได้เซ็น
แน่นอนนะ
เออ
เออถ้าไม่เป็นอย่าง นี่มีปัญหามาได้เข้าใจก่อ
อืม
เออได้ยี่โอเคกะเฮาแบบเป็นห่วงกะแต่บัดเซ็นแน่นอนอย่า
อืม
แล้วไปกาตะกี้หรอ มีคนขอก่อลายเซ็น
ก็อู้แล้วอู้แหมอู้แล้วอู้แหม
อ๋อบัดใจก็ถามพอ
บอกว่ามาได้เซ็น
รัฐบาลหรอ
มามีใครขอแต่ว่าขอจ้าง
อ๋อบ่ บ่มีใครขอลายเซ็นสักคนอย่า
เออ
มาเจ้าเหรอ
มามิ